นี่ครับท่านผู้ชม ที่เขาเรียกว่า ทอง ในขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนมาก มันก็จะมีอยู่ใน พวกบอร์ดคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับ ของรุ่นเก่าๆ ส่วนมากเขาจะมี ทอง ที่เขาเอามาเคลือบ หรือว่าตัว ไอ ซี ครับที่อยู่ข้างในครับ มันจะมีวายทองอยู่ข้างในนะครับ ถ้าคนไหนที่ สามารถหาบอร์ด อิเล็กทรอนิกส์ หรือ บอร์ดคอมพิวเตอร์ได้นะครับ มันจะมีทองอยู่ข้างในนะครับ เราก็ทำการ คัดแยกออกมา ไม่ว่าจะเป็นขา พวกแรมคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มี หรือว่าตัว ไอ ซี ชิปนะครับ ของ คอมพิวเตอร์ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมี สิ่งที่ คล้ายทองนะครับ ในขาเล็กๆ ของตัว ไอ ซี และตัว ไอ ซี ชิปของคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ผมก็ได้ทำการค้นและ แยก ตัว ไอ ซี ออกมานะครับ โดยการใช้ลมร้อนเป่า เพื่อจะคัดแยก แล้วก็ส่วนที่บอร์ดที่เหลือแล้วก็หักเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะได้ง่ายต่อการลอกทองนะครับ พวก ตัว ไอ ซี ที่มันมีทองโผล่ออกมา แล้วก็ทำการใส่บีกเกอร์ทิ้งไว้เลยนะครับ นี่ครับ ไอ ซี ชิปในคอมพิวเตอร์นะครับ ท่านจะสังเกตได้ว่า สีทองทองในตัว ไอ ซี นั่นนะครับ มันจะมีทองเคลือบอยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็น พวกคอมพิวเตอร์เก่าๆ รุ่นก่อนๆนะครับ นี่รูปนี้ที่ผมได้แยกออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นขาแรม ที่เป็นแถบขีดทองๆนะครับ เพราะว่าเขาเคลือบทองไว้อยู่ ครับ เราก็ได้ จัดเตรียมและแกะ ไอ ซี แล้วก็ขาแรม หักเอาส่วนที่เป็นทองนะครับ ท่านผู้ชม เราจะทำการลอกทอง หรือ ของอิเล็กทรอนิกส์ แล้ว อี พี ต่อไปผมก็จะ มาทำการลอกทองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โปรดติดตาม คลิปผม และกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ลองมาดูว่าผมจะลอกทองจาก ขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มีคน เขาแนะนำมา แล้วผมก็ได้ศึกษาทาง เน็ตทาง อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ของพวกฝรั่งเขาทำมา โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ